ลบตัวมาแล้วลบตัว
ปาพี่น้องสวัสดีจ้าตื่นเต้นฮักตื่นเต้นฮักเบิ่งนะ สุดยอดทีมงาน ซอยมือห่วมแรงห่วมใจ ง่ายไปง่ายมาจัดไป สุดยอดสุดยอด อันนี้ก็คือ เซตถ้วย ทางนี้ล่างถ้วย เฮ็ดผัก อ่าเฮ็ดคั้นบักเบงเซตโต๊ะจัดโต๊ะก็คือแบบ แยกย้ายหน้าที่กันได้สุดยอดเลยพี่น้อง สุดยอดสุดยอด อ๋อมือเอื่อยมาซอย อันนี้ได้แค่สิบห้าเบื้องโซนในครัวก่อน ได้แค่ขอ ใส่อันใหม่ก่อนนะ โซนนี้เฮ็ด ผัก เช็ดถ้วย ตอนแรกนี่ก็สิได้ ตอนแรกนี่ไปซื้อไปซื้อผักบ่คนเนี่ย
ซื้อผัก
ซื้อผักซื้อ
ก็ย่าจะไปไปใช่อาผู้กับน้องสาวไป เพราะว่าย่าสิอันเฮ็ด
ให้ ให้อาผู้กับนาแรมไปพี่น้องแม่น้องมุก ยกไปใส่
แสลม ที่จะมาพอเออที่จะมาพอให้ได้ต้มดูอ่ะ ใส่น่ะแล้วบอกผู้ชายมาเห็นว่าใส่น่ะเห็นบ่ มันแย่งกันที่ของโซ่ แล้วเขาก็ต้มหวาน ตั้งทางน้ำแข็งแค่ มองนี่กะ มีโต๊ะน้อยๆกะ ก็ไม่ได้ว่า ถ้าหมู่บ้านพักอะไรเขาก็ไปบ้านพักนี่อย่างสิมันสิเบิ่งกว้างอะนะ
โต๊ะน้อยๆเขาให้ใส่เนาะ
ให้เบิ่งเขาซื้อของมาคุณหลังเขาจะเสียนั่นได้
น่าจัดแจงพื้นที่เพราะว่าที่แรกเลี้ยงไว้นี่มันสิเกะกะหน้าแล้วก็เลยจัด
เขาจะสิรู้ว่า เขาสิต้องวางผักจังใดว่าจังใด
อะไรเธอ นู่นนู่น อย่าเหยียบสายยางเลย เออดึงไปเลย เออ ฮะ
เอิ้นอ้ายแล้วก็รู้จักเขาเลยน่ะ
เออ
คุณพี่ งวกได้เหรอ
ข้อเคล็ดเลย โอ้จะเป็นงาม
เอาเจ้าผัวไหมไม่แดงเลย
จะเป็นงามงาม
เอ้ยโจมไปที่ไหน อันนี้นะ โอ้บอกเออโจม ไอ้เขาใช่ไหม เอ้ยสิพาไปเลี้ยงข้างใน แถมเขา
เดี๋ยวเขาตามเดี๋ยวตามไปนะ เดี๋ยวตามไปอัดคลิปนะ เออ เดี๋ยวเอาโซนนี้ให้แล้วก่อนอัปเดตแม่แม่ให้แม่แม่เบิ่งโซนนี้แล้วก่อนว่ามีอีหยังแหน่จ้ะ กันแดดจ้ะพี่น้อง โอ้เงินไหลมันตัดนะบางอย่างนี่ สงสัยโทรศัพท์ห่อนเพราะว่าแดดมันแห้ง
ทางหน้าคอยคือว่าโจมมาที่ไหน
ทางหน้ามีหยังล่ะ
ไปบึงการ
อันนี้ต้มอีหยัง ต้มไก่ ต้มไก่กินเที่ยง สำหรับพี่น้องสักคลิปนี้แค่อัปเดตกันสักนิดคลิปหน้าพอกันไหมจ้าแต่แค่สิพาไปเบิ่งโซนนั่นน่ะเนาะเพิ่นจัดโต๊ะจัดหยังบัดนี้